กำหนดถึงกี่โมงครับครูอาบน้ำ ทำความสะอาดอะ อาบน้ำทำความสะอาดหกโมงไหม หรือกี่โมง หรือเจ็ดโมงหรือแปดโมงหรือเก้าโมง หกโมงครึ่ง อาบน้ำละ
อาบน้ำหกโมง
อาบน้ำหกโมงใช่ไหม
ไม่ไม่ถึงหกโมงดี
ไม่ถึงหกโมงตีห้าสี่สิบเก้าแล้ว หมดเวลาแล้วเลิก
อีกสิบนาที
วิธีท่าแรก วิธีท่าแรก ซอฟซอฟก่อนซอฟซอฟก่อนกางแขนไปลำตัว กางแขนไปลำตัวถ้าเตรียมนะครับ กางแขนกางแขนบิดลำตัว มันทำยังไง อะไร อะไรครับ กูถามว่าอะไรกูยังไม่ได้ให้อะไรเลย โอ้ย เร็ว สิบยก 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 โอ้ สอง สาม สอง หนึ่งดังโอ้ย เอาตรงนะครับ วิธีท่าต่อไป วิธีท่าต่อไปกระตุกศอกฟาดแขนกระตุกศอกฟาดแขน เตรียมนะครับ ทำให้เสร็จก่อนสิค่อยพูด สิบยก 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 หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองระวังหยุด
ตรงนะครับ ที่ท่าต่อไป
ที่ท่าต่อไป
แต่สลับ
แต่สลับ
เตรียมนะ
เยี่ยม
เอากว้างขาเอากว้างจะได้ยืด จะได้ยืด ต่อไปเราจะยืดกล้ามเนื้อส่วนหลัง อย่างงอตัวนะครับ อย่างงอตัวขึ้นมาให้สุด ขึ้นมาให้สุด แล้วก็ลงให้สุด สิบยก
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 สิบยก หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองระวังหยุด
ตรงนะครับ ทีทีท่าต่อไป
ทีท่าต่อไป
กระโดดตบหลังมือชนกัน
กระโดดตบหลังมือชนกัน
เตรียมนะครับ ยืนตรงครับท่าเตรียม ท่าเตรียมของท่านี้คือยืนตรงนะครับท่าตรง สิบยก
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 จะเบาตามเสียงครูสิ สิบยก
สิบยก หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองระวังหยุด
ตรงนะครับ อ่าต่อไปจะสั่งกึ่งขวา นะครับกึ่งขวาหันโอ้ยหาวในแถวขออนุญาตด้วยครับ แมงวันบินเข้าปากแล้วนะ หันไม้ กึ่งขวา อัน ไอ้แขนหักอยู่ไหน ลงมาด้วยไหม ไม่ต้องดันนะมึงลุกนั่งไป อย่ามาฝืนดันพื้นกูขี้เกียจพาไปโรงพยาบาล พิธีท่าต่อไป ดันพื้น ดันพื้น
อ้วนเป็นไร มือหักครับ มือหักครับ
โอ้มีให้บึบเลย ตรวจสอบเบื้องต้นดิ ตรวจสอบเบื้องต้นดิ ยังไม่เห็นบอกกูว่าตอนกูตรวจสอบร่างกายอ่ะ กูบอกไงบอกให้แจ้งไง เอ็นหัวไหล่ฉีกครับรู้ได้ไงเอ็นหัวไหล่ฉีก เป็นหมอเหรอ เมื่อวานยังดันได้เลยอ่ะทำไมอ่ะ พอเห็นเพื่อนเป็นปุ๊บกูดันไม่ได้เลยเหรอ ยังไงมันเป็นยังไงฐานใหม่
โรคติดต่อ
นะมันเป็นโรคติดต่อไง
เดี๋ยวบอกรู้มากนะ มี
รู้ไม่มากครับผมจบปตรี
พวกอยากออกมาจากแถวแถวได้เข้าหมดเลย ว่าว่าป่วยทำไม่ได้
ครับต่อไปถ้าเตรียม เยี่ยม ไป สั่งไม่เยอะนะครับสั่งไม่เยอะ ครับหยิบออกได้ครับ ขอบคุณมาก ห้าครั้ง ห้าครั้ง สี่ครั้ง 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 เอ้ย
เออมีคนมัน
ครูสั่งเท่าไหร่ ครูสั่งเท่าไหร่ แต่มันทำไมชอบแถมจังวะ มันเหรอ ไม่ยอมเลิกใช่ไหมเนี่ย ห้าครั้ง ห้าครั้ง เตรียมดีๆครับถ้าเตรียมดีๆ ได้กับตัวเองได้กับตัวเอง เก่งหน้าท้องไว้เก่งหน้าท้องไว้ เก่งไว้เก่งไว้ ต่อไปร่างกายเราจะฟิตปัง
มันเหนื่อยไง
ไปเอาภรรยาที่บ้านได้เป็นร้อย อ่ะฝึกไว้ฝึกไว้อย่าแอนอย่าแอน สองครั้ง สองครั้ง อย่าครับอย่าโกหกตัวเอง ใครยังไม่ดันดันลงไป อย่าโกหกตัวเองครับอย่าโกหกตัวเอง ขนาดตัวเองยังโกหกตัวเองเลยใครจะมาเชื่อมึงวะ
มีใครได้หรอเองได้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ฮะ หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง ยุบลงไปก่อนขึ้นมาค่อยนับสิโอ้ย
เดี๋ยวจะเจ็บเดี๋ยวเจ็บตูดตูดยังไงตูดยังไง แอนเหรอ
ยุบลงไป ขึ้นมาให้สุดแล้วค่อยนับทราบ หนึ่งครั้ง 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 โอ้ยกูบอกให้ยุบลงไปแล้วขึ้นมาให้สุดก่อนค่อยนับ โอ้โหโอ้ยเฮ้ย
ไม่มีเสียงครับไม่มี
มีเสียง
เก็บไปที่เสียงโอ้โหตายแล้ว
โอ้ตายแล้วทหาร
โอ้โหตายแล้ว
โอ้เหมือนทหารแตกทับเลยว่ะเฮ้ย
ไม่แล้วครับ
หนึ่งครั้ง โอ้ย
มึงจะไหวไหมเก็บอาการนี่มันเป็นทหารนะตอนนี้เนี่ย
ต่อไปท่าตรงนะครับ ท่าตรงนะอย่าลืม เด้งดึงเด้งดึง โอ้ หันหน้าไปทางไหน เชิญครับเร็ว
ขออนุญาตใส่รองเท้าครับ
แหม บานเลย มันหลุดเยอะไหม ไม่เยอะไม่ต้องรอก่อนถ้าหลุดจากเท้าไปเลยอ่ะค่อยใส่ ถ้ายังไม่หลุดไม่ต้องใส่ ต่อไปสั่งกึ่งซ้ายนะครับสั่งกึ่งซ้าย หันมาทางครู หันมากึ่งเอ้ยเอ้ย สัญญาณหนึ่งปิดตามสบายพักทราบ
สามไม่ชี้มีเลยสามไม่ชี้มีเลยขอดู เดี๋ยวขอดูสองครั้งได้พร้อมกันถ้าดีๆนะ
เช็ดเหงื่อเช็ดใครซะ
ช่วยกันก็เอาไปเลิกเลยลง
เอ้ยโอ้ยมันลงตั้งแต่หัวเข่าเลยเว้ย
ขึ้น ไหนมีใครมือเจ็บไหมมีไหม มีใครมือเจ็บไหมครับมีไหมครับ
เจ็บข้างไหน
มีใครมือเจ็บไหม
โอ้ดันคนละข้างพอดีเลย
ตายอีกแล้วดีเลยขึ้น
เพื่อนจริงๆเลย
เป็นที่จะสบาย
ชีวิตนี้
ขึ้นได้
ชีวิตนี้แดกเบียร์
ปัดปัดเตอร์เดไปเกม
แขนเลยไม่มีแรง
กูเป็นผู้หญิงนะ กูจะเป็นคนแรกที่จะไม่เลือกมันเป็นคู่ครอง
ปัดดิปัดให้ปัดก็ปัดสิครับ พร้อมแม่ปัดแล้วปัดเองแปลกคนเรา
บอกได้เลย เรียนสูงซะเปล่า ร่างกายตัวเองแท้ๆเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเขาให้แค่ให้วิ่ง ถามหน่อยมันแดกเบียร์แล้วพวกมึงแดกไหม นะ เบียร์ป่ะ ครับ ก่อนมาเป็นทหารเบียร์ไหม
สิบลังครับ
พักมา
สิบหกกลมยังเอาลงผมลงไม่ไม่ลงเลยใช่ไหมวันนั้น
อย่าวิ่ง
แดกได้ไง
ร่วง
สิบหกกลมนี้
ใจมึงอะใจมึงเอง
เฮ้ยเป็นทหารกินเหล้าแข็ง
มึงเดินก็ได้ไม่ต้องทำเป็น
มึงดูอันนั้นดิแพทเลยไอ้มหา ไอ้เหี้ย
หน้าบันไดอะ
เออ
เหี้ย ลูก อืม ลูก
เยี่ยงหมา
คิดกับอยู่ท่าตรงข้าม ครับ ตอนนี้เป็นหลักทุกมือ นะครับปิดระยะทั้งทางข้างทางลึกนะครับ
วิ่งไปเลยนะ
อันใหม่ระยะจัดแถว
ไปไปเร็ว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 